เอาปวดห้องปวดห้องน้ำ
อ๋อมาของน้ำปลาตัวมาของน้ำไก่แท้
ไปไปไปอยู่ทางไหน
ฮะ พูดไหมของน้ำไหม
ไหน
พูด
ป้า
ข้างหน้าพุ่นนะ
บ้านนี้มาพี่นะ
เปลี่ยนสถานที่กระทันหัน
ฮะ เปลี่ยนกับท่านหัน
ลุงเปลี่ยน
โอ้ คือเปลี่ยนมาเนี่ย มันเปลี่ยนให้ยังถามนะครับเปลี่ยนให้ยังครับ
ไม่รู้อยากเปลี่ยน
มันปวดเงียว อืม
เห็นป้ายเรนูนครก็
มาก่อน
มาเลย
ต้อง มาจากกอกค่ะ
ไอที่ปักหมุดเดิมลืม
หลับค่ะ
อยู่ที่ไหนอะ
หลับมาในรถ
<laughs>
หลับมาในรถตื่นตื่นมาอีกทีคือเปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะ
ตอนแรกว่าจะไปวัด อะไรนะมารู้อะไรค่ะอะไรอะ
ลูกขัดนคร
เปลี่ยนสถานที่แล้ว ก็เลย อ่าไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือที่ไหน
ตรงตรงนี้ถามเพื่อนหน่อยยังว่าตรงนี้คือที่ไหน
พอมืนตาตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือที่ไหน
คือแสดงว่านอนอย่างเดียว
คือวัดพระธาตุเรนูจุดเรนู
โอ
อ๋อเจ้าหูจักแล้วบ่
้ พูดจักเลยเนาะเขาเขาขับรถมาเนาะ
เจ้าบ่ได้รับบ่
ไม่ คอยรับไว้สิครับรถไอ้คอย จะขึ้นออกครับเถอะ
ขอขอว่ามันเจ้ารับ
ครับ
เขาก็เลยเป็นสลึมสลืออยู่คนอยากรับอยากนอน
มีอันป้ายแดงนี่ป่ะนี่
แปดแปดสองบ่ครับ
ครับ
ใช่ละ มีแต่สอง
สองแปดสอง
ครับผม
โอ้
เลขสามตัวเนี่ยสองแปดสอง
อ้าวนี่โศกนี่สิสิโศกมานี่ผู้ใดอยากได้ตัวใดก็ซื้อเอาซื้อเอา
สามตัว
เจ้าป่ะนี่
ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหลได้ยินไหม
ของถิงเอานะครับ
โอ๊ย ยังบ่ทันได้ฝันอยู่
ถามฝันก่อนแต่
โอเค
พอแล้วได้ยินไหม
อยู่วัดอยู่
เบิดหลายใบแล้วบ่ถือจักใบเว้ย ซื้อขนมกินยังสิอิ่มเด้
ฮะ มีเหรอ
พี่เน่ง
โทรหาใคร
นัดใคร
นัดใครอีกนัดใครพี่เหน่งไม่มาด้วยนัดใคร
นัดใครมา โอ้โหเดี๋ยวนี้มีแยกวง
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แยกวง
ไม่พี่เหน่งไปซื้อรองเท้าให้
ฮะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ซื้ออีกอยู่บ่
เรือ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 
โอ้ยรองเท้า
เรือ
อืม
นางเรือมาบ่เจ้า
อืมนั่งเรือมา
นั่งเรือมา
โอ้ยนางเรือมา
วันนี้เห็นรองเท้าลุงสีแดงนะ
นี่รองเท้าลุงน่ะมองเห็นแต่ไกลเลย
อ่าวันนี้อ้าวรองเท้าไปถอดไปใส่หรอรองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาล่ม
นะ รองเท้า
ถอนแล้วทุ่งเท่า
เท้าเธอไปถอดถอดไว้ไหน
เออใช้กันได้แล้ว
อ๋อเอาไม่เยอะนะแปดสองของเจ้าอะรถนะ
อ่ะ
แปดสองสองแปดสอง สองแปดสอง
แปดแปดสองหรือสองแปด
สองแปดสอง เอาปะเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาเอา
สองแปด
แปดสอง นั่นละสองแปดสองนั่นละ
อันนี้ล่ะ
อืม
อันนี้ล่ะล่ะ
เอาดึงให้เพื่อนไหมครับ เพื่อนเอาได้ครับเจ้าเฝ้าดึงเด้ฉันเปลี่ยนใจก่อนเด้
เอาพ้นแล้วบ่ครับมีคล้ายๆเหมือนกัน
แล้วทำไมต้องชี้
เอาเบิร์ดบ่ป้าแตน
ข้างละไปครับผม
จ้า
เอาสี่แปด
เจ้าบ่เอาบ่เจ็ดเก้าหนึ่งมีบ่เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองใส่ปะ
อำเภอเรณูนครเนาะ
เฮ้ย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 
อ๋อนั่นไง
โอ้ ศูนย์แปด โอ้
ได้ไหมพี่
ฮะ บุ้ยเว่าเว่าคักแท้
ยาขาตั้งกล้องยาเป็นก็
อยู่ข้างใน
เรนูนครนะครับผมอันนี้ก็คือวัดพระธาตุเรนูนะครับ
ใช้ได้ไหมลุง
นะ เรามาแวะ ทำบุญนะครับผมไหว้พระธาตุเรนูกันนะครับ เอาไปบุ้ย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 ต้องตรงท่านี่ต้องบังท่านี่เอาไหมเอาไหมก้มไหมก้มไหม <laughs> เอาไหมก้มใส่ให้ไหม เร็วๆสิถ่ายรูป <laughs> บ่ทันเลยโอ้เพิ่นได้เกิบไหมเพิ่นได้เกิบไหมบุ้ยเพิ่นก้มใส่เกิบให้ภรรยาเมื่อกี้นี่บ่ทันบ่ทัน
มาไม่ทัน
ก้มใส่รองเท้าให้ภรรยาเมื่อกี้บ่ทัน
ขนาดเลย ขนาด
ถอดเกงรองเท้ามา
ขนาด แรงมากเลยยังบ่ทัน
ไปแล้วไปแล้วเพิ่นไปแล้วพุ่นอ่ะ โอ้เพิ่นยางทวนทวนไปผู้เดียวเลยวะ
มาใช่ไหมครับ แล้วก็มาถึงเราจะ
ใช่ล่ะ
ขอถ่ายขออนุญาตถ่ายไว้นะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ เราได้มานะครับมามากราบขอพร
เอา เอานี่
อืมเคยมี
มีบ่
นะ
หยอดตู้เลยดิหยอดตู้ทำไม หยอดตู้เร็ว
วันจันทร์ใช้ธูปสิบห้าดอกจ้า
วันจันทร์เหรอ
คนที่เกิดวันจันทร์
แล้วเกิดวันพุธ
จันทร์ดอก
โอ้ยวันพุธสามดอก
เจ้าคอยเกิดบ้านอีหยัง
โอ้ก็แล้วแต่เจ้าแล้วบัด
คอยก็
ทำบุญ
ในจุดที่บอกว่า
ทำบุญทำบุญห้วย มาไหว้พระได้ครับ เออ เพิ่นบ่ได้ พิเศษวันจันทร์แค่สิบห้าดอก โอ้ครับผมนะครับอันนี้เป็น คือเป็นพิเศษเฉพาะ เป็นธรรมเนียมที่
ก็จะมีชุด
ของวัดวัดพระธาตุเรนูเหรอครับ อ๋อครับผม สำหรับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับต้องไหว้สิบห้าดอกนะครับผมแต่ทุกวันก็ คือ สามดอกเหมือนเดิมครับผม มีแต่วันจันทร์สิบห้าดอกนะครับ
โอ้เคยมามากเลย
มาให้จะพาหาเฮ้ยซิงเมียง
เดินดูหมดนะครับ
ค่ะพระธาตุเรนูนครนะคะ
ฮะ มาไทยหาย ถ่ายกันไปเลยเฮ้ย วันนี้การตลาดนะคะทุกคนตอนนี้ลุงก็ กำลัง
มีเท่าไหร่ทำหมดเลย
เอา ร้อยหนึ่ง
ข้างนอกก็ไม่ใหม่
นี่ไปทำหมดเลย นี่ลงมา แต่ แต่ที่ไป
แสดงว่า
ไปเขาแจ้งนะว่า
คืนนี้ป้าให้เงินลุงแค่แปด
ตามร้อย
ไหนครับ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบโอ้
ตอนนี้นะครับก็ ขอโอกาสต้อนรับในส่วนของคณะศรัทธา บรรดาพี่น้องสายบุญสายศรัทธาทุกทุกท่านนะครับ เดินทางเข้ามาถึงก็ในส่วนของทางวัดเองนะครับก็มีมาตรการการป้องกันอยู่ระดับหนึ่งนะครับ
ใส่ละเจลแอลกอฮอล์เพิ่น
ใช้เจลล้างมือแล้วก็ ที่สำคัญนะครับการป้องกันตัวเองก็คือการสวมแมส หน้ากากอนามัยนะครับให้เรียบร้อยแต่ว่าขออภัยเครื่องตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วยังไม่ได้เก็บนะครับไปล้างเจลล้างมือตรงโน้นนะครับที่วางตั้งเอาไว้ให้อยู่นะครับทางด้านบนนี้ก็มีเยอะ นะครับการที่เข้ามาเนี่ยก็บูชาดอกไม้เข้าไปเป็นอามิตรบูชาอยากจะเวียนเทียนก็เวียนเทียนได้ ไม่อยากจะเวียนเทียนก็ไม่เป็นไรเข้าไปจุดเทียนไว้ใต้เทียนนบกันได้เลยนะ นะครับเสร็จจากนั้นอยากจะขึ้นโบสถ์ ก็สามารถขึ้นไปไหว้ได้หลวงพ่อองค์แสนตลอดจน หลวงพ่อองค์พระประธาน แต่ก็ นะครับไม่จำเป็นต้องนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับในอุโบสถไม่มีที่
พลเอกเปรม
ให้ กลับลงมาทางฝั่งทาง
ปันโนสุขโต วิ
อนุตตโรปุริสธรรม เทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติยะเขตังโลกัสสามิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน
ข้อยก็สิว่าผิดอีกอยู่นะ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก โอปะนะยิโกปัจโกวิญโยหิติสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปะ
ปุริหะบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
พระธาตุเรณูนครของเรา
พระเรณูนคร
ประมาณสัก ย้อนหลังไปประมาณสิบห้าปี
ได้ เดี๋ยวค่อยจะเอา
ครับนมัสการ เรื่อง วัด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ